สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆของช่อง Krammy TV กันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับบทที่ 2 ของนิยายเรื่องคุณสามีแห่งปาฏิหาริย์นะครับ ส่วนเนื้อหาของบทที่ 1 นั้นสามารถกลับไปย้อนดูได้ในช่องนะครับ ซึ่งผมเพิ่งลงไปเมื่อประมาณ 2 วันก่อนนี้เอง สามารถเข้าไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดและก็ความสนุกของบทที่ 1 ได้เลยนะครับ หรือถ้าหากใครที่ขี้เกียจเข้าไปค้นหาก็สามารถกดไปที่มุมบนขวาก็ได้นะครับ ตรงรูปตัว i เดี๋ยวผมจะแปะบทที่ 1 ไว้ให้ ส่วนคลิปหน้าผมจะทำเกี่ยวกับนิยายเรื่องกลลวงนายสุดเท่ซาลีเวสนะครับ เพราะผมกลัวว่าถ้าผมจะทำเรื่องนี้ยาวๆ กลัวเพื่อนๆจะติดความสนุกของนิยายเรื่องนี้แล้วลืมซาลีไปนะครับ โอเคครับ ถ้าหากเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้วงั้นเราไปต่อกันบทที่ 2 กันเลยนะครับ บทที่ 2 ในขณะที่แดริลกำลังขับมอเตอร์ไซค์เพื่อพาลิลลี่ไปส่งที่ทำงาน ลิลลี่ก็พูดขึ้นด้วยความอารมณ์เสียหลังจากที่เห็นแดริลขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความอืดอาดว่า ขับให้มันเร็วกว่านี้ไม่ได้หรือไง ถ้าฉันไปสายฉันซวยแน่ หลังจากที่คำพูดได้ออกจากปากของเธอไป ลิลลี่ก็พลันรู้สึกผิดทันทีที่พูดมันออกไป แดริลจับคันเร่งแล้วบิดมันจนจมปลอก ทำให้มอเตอร์ไซค์ของเขาพุ่งด้วยความเร็วที่เต็มพิกัด ทันใดนั้นก็มีอ้อมกอดโอบร่างของแดริลด้วยความสั่นกลัว 3 ปีที่ผ่านมา นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขามีความสัมพันธ์ทางกายภาพต่อกัน ความตื่นเต้นพลันปะทุขึ้นจากตัวเขา เนื่องจากแรงกดจากร่างกายของลิลลี่ที่อยู่ข้างหลัง กระตุ้นให้เขาบิดคันเร่งของมอเตอร์ไซค์ให้เร็วกว่าเดิม ในที่สุดทั้งสองก็มาถึงทางเข้าหลักของตึกสำนักงาน ลิลลี่ถอนหายใจด้วยความโล่งอกทันทีที่มาถึงจุดหมาย ในขณะที่เธอกำลังลงจากรถมอเตอร์ไซค์ เสียงคำรามอันดุดันของเครื่องยนต์รถ Audi Q5 ก็ปรากฏขึ้นและเข้ามาจอดข้างๆมอเตอร์ไซค์ แอสตัน อดาจิโอล็อกรถของเขาก่อนจะจัดทรงชุดสูทที่เขาใส่ เขาเดินเข้าไปหาลิลลี่แล้วชี้ไปทางแดริลและพูดว่า ลิลลี่ที่รัก ผู้ชายคนนี้คือใครเหรอครับ ลิลลี่ตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลในขณะที่เธอกำลังลงจากรถมอเตอร์ไซค์ เขาคือแดริล งานแต่งงานของลิลลี่และแดริลนั้นสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งเมืองตงไห่ ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าหญิงสาวที่นุ่มนวลและงดงามเช่นลิลลี่ลินดัน จะแต่งงานกับเศษขยะ อ๋อ งั้นเขาก็คือไอ้ขยะเปียกนั่นสินะ แอสตันกล่าวพร้อมกับพ่นลมทางจมูกด้วยความดูถูก เขาถอดเสื้อนอกของเขาออกแล้วส่งมันให้ลิลลี่ ลิลลี่ที่น่าสงสาร ระหว่างทางต้องหนาวมากแน่ๆ สวมนี่ไว้สิครับ ผมมีของขวัญให้คุณด้วยนะ แอสตันเดินกลับไปที่รถของเขาแล้วหยิบเอากล่องที่ค่อนข้างหรูหราออกมา ในกล่องบรรจุไว้ด้วยรองเท้าส้นสูงที่แสนงดงาม ที่ทำจากคริสตัล ใครก็ตามที่ได้สวมมันจะต้องส่องประกายความสง่างามและมีระดับแน่นอน หลายปีก่อนตระกูลดาร์บี้ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับแฟชั่นเช่นเดียวกัน ดังนั้นแดริลจึงรู้จักดีไซเนอร์ชื่อดังหลายๆท่าน ถ้าเขาจำไม่ผิดแล้วก็รองเท้าส้นสูงคู่นี้น่าจะถูกออกแบบโดยดีไซเนอร์ชาวอังกฤษที่มีชื่อว่ามีนา ผู้ซึ่งตั้งชื่อมันว่าคำสรรเสริญจากคริสตัล มันถูกผลิตเพียง 99 คู่ในปีนั้น และพวกมันก็ถูกซื้อจนหมดในทันทีที่เปิดวางขาย ส่วนใหญ่แล้วพวกมันจะถูกซื้อไปโดยครอบครัวที่มีชื่อเสียง ต่อให้ตอนนี้แดริลเขามีเงินมากพอที่จะซื้อมัน แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหาซื้อมันได้ง่ายๆสักคู่ คู่ที่อยู่ในมือของแอสตันนั้นก็ดูใช้ได้อยู่ แต่คุณภาพของสินค้าดูมีตำหนิเล็กน้อย และมันก็คือของเลียนแบบอย่างไม่ต้องสงสัย แอสตันกล่าวพร้อมส่งรองเท้าคู่นั้นให้กับลิลลี่ ลิลลี่ ผมรู้ว่าคุณชอบส้นสูงคู่นี้มาโดยตลอด แต่โชคไม่เข้าข้างผมเลย ผมพยายามพลิกแผ่นดินหามันแล้ว แต่ก็หาไม่เจอ ดังนั้นผมจึงจ่ายเงินกว่า 300,000 เพื่อสั่งทำแบบจำลองของมันขึ้นมา ผมอยากให้คุณสวมมันไปก่อน ให้เวลาผมอีกเดือน แล้วผมจะหาของแท้มาให้คุณใส่เอง ลิลลี่ตอบเบาๆ และรับรองเท้าส้นสูงมา ไม่จำเป็นหรอกค่ะ ไม่มีทางที่คุณจะหาซื้อของจริงได้ ต่อให้คุณจะหาเจอ ราคาของมันก็สูงจนน่าตกใจ มีคู่หนึ่งถูกประมูลไปในราคา 30 ล้านเมื่อปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลาของคุณหรอกค่ะ ฉันคิดว่าแบบจำลองคู่นี้ก็สวยดีอยู่แล้ว แอสตันถึงกับกลืนน้ำลาย รายได้คร่าวๆต่อปีของเขาคือ 30 ล้าน ไม่มีทางที่เขาจะใช้มันทั้งหมดกับรองเท้าส้นสูงแน่ๆ เขาทำอะไรไม่ได้อีกนอกจากหัวเราะออกมาด้วยความเคอะเขิน ในตอนนั้นเองที่เดริลโผล่เข้ามา เขาฉกรองเท้าส้นสูงคู่นั้นแล้วปามันลงไปที่พื้น ภรรยาที่รักของผม อย่าไปรับของจากคนอื่นเลยครับ ถ้าคุณชอบมัน งั้นคุณก็ควรจะบอกสามีของคุณ ผมจะซื้อมันให้คุณเอง เดริลกล่าวขณะที่เขาจับมือของลิลลี่และลากเธอเข้าไปในตึกสำนักงาน เดริล นี่นายพูดบ้าอะไรเนี่ย ลิลลี่กล่าวออกมาอย่างไม่พอใจ พวกเขายืนอยู่หน้าทางเข้าของตึกสำนักงาน ในฐานะผู้จัดการทั่วไปเธอจะต้องสำรวมท่าทีไว้ เธอพยายามแกะมือของเขาออก แต่เดริลจับมือของเธอไว้แน่นเกินไป หยุดอยู่ตรงนั้น แอสตันตะโกนด้วยความเร่งรีบ รองเท้าคู่นั้นทำให้เขาต้องจ่ายเงิน 300,000 ดอลลาร์ เขาจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆแน่ นี่มันหมายความว่ายังไง แอสตันกล่าวในขณะที่เขาก้าวเข้าไปหาทั้งคู่ เขาชี้หน้าและตะโกนใส่เดริลว่า ถ้าแกทำรองเท้าคู่นี้พัง ต่อให้แกขายไตก็ไม่มีทางชดใช้ได้หมด แกรู้หรือเปล่า เดริลพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า ประการแรกเลย ลิลลี่เป็นภรรยาของฉัน กรุณาอยู่ให้ห่างจากเธอด้วย ประการที่สอง ถ้าภรรยาของฉันหนาว เธอก็ควรจะใส่เสื้อของฉัน เมื่อกล่าวจบประโยค เดริลก็หยิบเสื้อของแอสตันออกมาแล้วโยนมันลงไปที่พื้น และประการสุดท้าย อะไรก็ตามที่ภรรยาของฉันต้องการ ฉันจะเป็นคนหามาเอง ในฐานะผู้หญิงแบบเธอ ไม่ควรจะต้องมาใส่ของปลอม คืนนี้ฉันจะให้ของขวัญเธอเป็นคำสรรเสริญจากคริสตัลของจริง แกมันโง่ ต่อให้ของจำลองก็ยังมีราคาสูงถึง 300,000 ถ้าพิจารณาจากซากรถเน่าๆของแก แกกล้าทำเป็นมีปัญญาซื้อมันได้ยังไง แอสตันเต็มไปด้วยโทสะ ในฐานะทายาทของตระกูลอดาจิโอ ไม่มีใครกล้าพูดกับเขาอย่างไร้มารยาทแบบนี้มาหลายปีแล้วจนถึงตอนนี้ ที่น่าโมโหมากไปกว่านั้น แดริลไม่แม้แต่จะสนใจเขาและลากลิลลี่เข้าไปในตึก แอสตันถีบไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของแดริลอย่างแรงจนมันล้มลง แต่นั่นไม่ได้ทำให้ความโกรธของเขาลดลงเลย เขาจึงบรรจงเล็งลูกถีบอันโกรธเกรี้ยวไปอีกหลายครั้ง ในขณะเดียวกันในห้องทำงานของผู้จัดการทั่วไปแห่งบริษัทเนปจูน ลิลลี่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ของเธอและมองไปที่แดริลด้วยสายตาที่แข็งกระด้างและเย็นเฉียบ ตัวเธอสั่นเทิ้มไปด้วยความโมโห แอสตันเป็นเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ตัวจริง และผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเขาไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากตระกูลอันดับหนึ่งของเจียงหนาน ตระกูลดาร์บี้ บริษัทเนปจูนต้องการเงินทุน 5 ล้านดอลลาร์ และลิลลี่เองก็มีแผนที่จะเสนอให้แอสตันร่วมลงทุน หลังจากการอาละวาดของแดริลในวันนี้ แอสตันจะต้องเต็มไปด้วยความโกรธแค้นอย่างแน่นอน ลิลลี่คิดในใจ ฉันไม่น่าพาเดริลออกมาเลย เขาไม่ได้มีอะไรดี แถมตอนนี้เขายังเป็นส่วนเกินที่น่าผิดหวังอีกต่างหาก นี่เป็นคำอธิบายเกี่ยวกับตัวเขาที่ชัดที่สุด ลิลลี่กล่าวอย่างเย็นชาหลังจากที่จ้องมองแดริล มัวเอ้อระเหยอะไรอยู่อีก ออกไปซะ แดริลไม่ได้พูดอะไรก่อนจะเดินออกจากห้องทำงานไป ลิลลี่ทำอะไรไม่ได้นอกจากโมโหยิ่งกว่าเดิมจากความไม่รู้ร้อนรู้หนาวของแดริล ความเกลียดชังที่เธอมีต่อแดริลมากจนแทบทนไม่ไหว ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพื่อนๆของเธอแต่งงานกับบรรดาตระกูลที่มีชื่อเสียงมากมาย สามีของพวกหล่อนคือพวกหัวกะทิ แม้แต่คนที่แย่ที่สุดในหมู่พวกเขาก็ยังมีบ้านถึงสองหลัง และที่ดีที่สุดคือมีรายได้ต่อปีถึงพันล้าน ลิลลี่รู้สึกแย่ลงเรื่อยๆเมื่อคิดถึงแดริล บรรดาญาติๆของเธอจะต้องเยาะเย้ยเธออีกครั้งเพราะเขาในงานรวมญาติคืนนี้แน่ ตัดภาพมาที่แดริลที่อยู่ใต้อาคารสำนักงาน ใครพังมอเตอร์ไซค์ของฉันเนี่ย มอเตอร์ไซค์คันนี้อยู่กับเขามาถึง 3 ปี แดริลขี่มันไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อทุกวัน เมื่อเขาเห็นมันอยู่ในสภาพที่พังยับ มันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด และไม่ต้องคิดให้มากความ มันแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นฝีมือของไอ้บัดซบแอสตันแน่นอน ในตอนนั้นเอง หญิงสาวไม่กี่คนในชุดพนักงานบริษัท ก็เดินเข้ามาด้วยรองเท้าส้นสูงของพวกเธอ พวกเธอเป็นพนักงานบริษัทของลิลลี่ และตอนนี้พวกเธอก็กำลังซี้มาที่แดริลและซุบซิบนินทา ดูนั่นสิสาวๆ นั่นมันสามีของคุณลินดันไม่ใช่เหรอ แดริลอะ นั่นแหละเขา ฉันอยู่ที่นั่นในงานแต่งของเธอ ดูเขาสิ เขากำลังไว้อาลัยให้มอเตอร์ไซค์แหละ กลุ่มหญิงสาวทนไม่ไหวอีกต่อไป พวกเธอระเบิดเสียงหัวเราะใส่เขา แดริลไม่ได้รับรู้ถึงการมีตัวตนของพวกเธอเลยด้วยซ้ำ เขาวางมือไปที่มอเตอร์ไซค์ของเขาอย่างอ่อนโยนและพูดว่า เฮ้ย มอเตอร์ไซค์เพื่อนยาก ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะแก้แค้นให้นายเอง ไม่ต้องห่วง ในระหว่างที่เขากำลังปลอบมอเตอร์ไซค์ของเขาอยู่นั้น เขาจึงหยิบโทรศัพท์ของเขาขึ้นมาและต่อสายไปที่เบอร์ของตระกูลของเขา ไง นี่ผมเอง แดริล ผมจะยอมช่วยตระกูลก็ได้ แต่ต้องมีข้อแม้2ข้อ ข้อแรก หาคำสรรเสริญจากคริสตัลให้ผม ข้อ 2 ผู้ชายที่ชื่อแอสตัน อาราจิโอ เขาทำงานภายใต้ตระกูลเราใช่ไหม ผมอยากให้เขาไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ชื่อเสียง หลังจากที่วางสายเขาก็ได้รับข้อความมาจากลิลลี่ มันมีเพียงคำไม่กี่คำในนั้น คืนนี้มีงานรวมญาติของตระกูลลินดัน ไปหาเสื้อผ้าดีๆใส่ซะ อย่าทำให้ฉันขายหน้า ตัดภาพมาหน้าบ้านริมทะเลที่ชายฝั่งทะเลใต้ ที่ที่ทุกคนสามารถมองเห็นทะเลทั้งหมดได้จากมุมนี้ และมันก็คือที่ที่หัวหน้าตระกูลดาร์บี้นัดเจอแดริลเพื่อคุยธุระ แดริลนั่งอยู่ที่ม้าหิน โดยที่ไม่สนใจจะพูดอะไรเลยสักคำ โดยมีหัวหน้าตระกูลดาร์บี้นั่งอยู่ตรงข้ามเขา ชายคนนี้คือเดรก ดาร์บี้ผู้เป็นลุงฝ่ายพ่อของแดริล เมื่อเห็นท่านั่งของแดริล เดรกพลันพูดติดตลกออกมาว่า โอ้ แดริล แม้ว่าจะผ่านมา3ปีแล้ว แต่หลานก็ยังเป็นเด็กที่ไม่ระมัดระวังตัวเหมือนเดิมเลยนะ คุณลุงเข้าเรื่องเถอะ ผมมีเรื่องอื่นจะต้องไปจัดการในคืนนี้ คุณลุงบอกว่าตอนนี้การเงินของครอบครัวกำลังติดหนี้ บอกผมหน่อยว่าเท่าไหร่ แดริลหยิบลูกเชอร์รี่ลูกใหญ่เข้าปากแล้วเริ่มเคี้ยว เดรกอ้ำอึ้งขณะที่เกาศีรษะไปด้วย ก็ความจริงแล้วมันไม่ได้มากอะไร ในฐานะหัวหน้าตระกูล แน่นอนอยู่แล้วว่าเขาเคยผ่านการประชุมที่สำคัญมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่พอตกอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเป็นฝ่ายขอความช่วยเหลือเสียเอง เขาต้องใช้ความระมัดระวังในระดับหนึ่งในการพูดเลยทีเดียว ก่อนที่เดรกจะบอกแดริลว่า เราเป็นหนี้ 3,000 ล้านน่ะ แดริลคิด อะไรนะ 3,000 ล้านดอลลาร์ คุณลุง ผมมีธุระต้องทำพอดี ผมว่าผมควรไปได้แล้ว แดริลกล่าวด้วยความมืดมน เขายืนขึ้นและกำลังจะจากไป เดรกรีบพูดอย่างเร่งรีบว่า โอ้ แดริล แดริลหลานรัก แดริล ตระกูลของเราต้องการเงินทุน หากไม่มีมันทุกอย่างของเราที่สร้างมาจะสูญเปล่า ข้อแม้สองข้อที่หลานว่ามาเป็นอันตกลง แอสตัน อดาจิโอจะไม่เหลืออะไรเลยตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป และคำสรรเสริญจากคริสตัลเองก็กำลังจะมาถึง แดริลกล่าวพร้อมกับถอนหายใจออกมายาวเหยียด คุณลุง ผมก็อยากจะช่วยนะ แต่ผมจะไปเอาเงินจำนวนมหาศาลขนาดนั้นมาจากไหน เดรกหมดหวังอย่างแท้จริง แดริล หลานอยากเห็นตระกูลของเราล้มละลายไปต่อหน้าต่อตาหรือไง หลานมีเงินอยู่ 3.2 พันล้านดอลลาร์ในบัญชีธนาคาร เราจะลืมรากเหง้าของเราเองไม่ได้ แดริลยิ้มอยู่ตลอดจนกระทั่งเขาได้ยินคำพูดพวกนั้น ก่อนที่รอยยิ้มจะค่อยๆจางหายไป คุณลุง ย้อนกลับไปตอนที่ผมซื้อหุ้นของ Southeast Petroleum ภรรยาของลุงบอกว่าผมเป็นพวกไม่มีอะไรดี และต้องการที่จะฮุบเงินของตระกูลเอาไว้เป็นของตัวเอง คนในครอบครัวนับร้อยด่าทอผม และไล่ผมออกจากตระกูล มีใครสักคนไหมที่ปกป้องผม พวกคุณทุกคนเองก็รู้กันอยู่แก่ใจดีว่า เงินทุกๆเพนนีจากทั้งหมด 8 ล้านนั่น ผมเป็นคนหามาได้ด้วยตัวเอง มันไม่เคยเป็นเงินของตระกูลเลย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมถูกกระทำต่ำกว่าสุนัข จากการเป็นลูกเขยที่ต้องแต่งเข้าบ้านคนอื่น มีใครสักคนในครอบครัวเข้ามาช่วยผมไหม ถ้าหากไม่ใช่เพราะพวกคุณขาดเงินทุน พวกคุณคงลืมผมไปแล้ว แดริลกำหมัดแน่น พร้อมปลดปล่อยความอัดอั้นออกไปทีละคำ แดริล พวกเราผิดเองที่ไล่หลานออก พวกเราขอโทษจากใจจริง แต่ตอนนี้ตระกูลของเราต้องการเงินทุนจากหลานอย่างมาก เดรกกล่าวพร้อมเดินไปข้างหน้า เขากุมมือของแดริลไว้ก่อนจะสูดหายใจเข้าลึกๆ และกล่าวต่อ แดริล ตราบใดที่หลานยังสนับสนุนตระกูลของเราอยู่ ในฐานะหัวหน้าตระกูล ลุงจะมอบตำแหน่งประธานบริษัทแพลตินัมให้ ส่งบัตรประชาชนของหลานมาสิ แล้วไปที่ตึกของบริษัทแพลตินัมในวันพรุ่งนี้ เลขาจะรออยู่ที่นั่น คอยบอกรายละเอียดให้หลานเอง บริษัทแพลตินัมเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจด้านการบันเทิง และมีอัตราการเติบโตสูงที่สุดในบรรดาธุรกิจที่ตระกูลดาร์บี้ดูแลอยู่ ดาราชื่อดังหลายคนอยู่ใต้สัญญาของบริษัทนี้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาบริษัทแพลตินัมนั้นอยู่ใต้การจัดการของผู้เป็นภรรยาของเดรก มันค่อนข้างน่าแปลกใจที่เขายินยอมที่จะยกทั้งบริษัทให้แดริล แดริลกล่าวหลังจากที่เขาใช้เวลาไตร่ตรองอยู่พักหนึ่ง แน่นอน ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อน แม้ว่าการซื้อบริษัทแพลตินัมในราคา 3,000 ล้านดูจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่เขาก็ยอมผ่อนปรนให้หลังจากที่เห็นหัวหน้าตระกูลหลั่งน้ำตาออกมา แดริลจากไปหลังจากกล่าวจบ คืนนี้มีงานรวมญาติของตระกูลลินดัน แต่แดริลมีเรื่องสำคัญอื่นต้องไปทำก่อน นั่นก็คืองานรวมรุ่นของเขานั่นเอง งานรวมรุ่นกำลังใกล้จะเริ่ม และเขาเองก็ไม่อยากจะไปสาย เขาอยากจะเจอเพื่อนสมัยมัธยมปลายของเขาที่ไม่ได้ติดต่อกันมานาน เพื่อนร่วมห้องทั้งห้องของเขาจะรวมตัวกันในวันนี้ แม้แต่คุณครูสุดสวยประจำห้องของเขาก็จะมาด้วย แล้วบทที่ 2 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า ในบทที่ 2 นี้มีอยู่ 2 เรื่องหลักที่เกิดขึ้นนะครับ 1 ก็คือแอสตัน อดาจิโอกำลังจะล้มละลาย แล้วก็พระเอกกำลังจะได้เป็นประธานบริษัทของบริษัทแพลตินัมนะครับ ส่วนอีก 2 ประเด็นในบทถัดไปก็คือ 1. งานรวมรุ่นของแดริลและก็ 2. งานรวมญาติของตระกูลลินดันนะครับ มาดูกันว่าในบทถัดไปจะมีความสนุกแบบไหนรอเราอยู่ แล้วเรามารอลุ้นเรารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความสนุกในบทถัดไปของนิยายทั้งสองเรื่องสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคิวของนิยายเรื่องกลลวงนายสุดเท่ซาลิเวตนะครับ มารอรับชมไปพร้อมๆกันในคลิปหน้านะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ